สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง FRANKER นะครับ และตอนนี้เราอยู่เกม Monster Hunter World กันอีกแล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมาล่าอ่า monster ขนาดใหญ่กันอีกสักตัวหนึ่งนะทุกคนสำหรับในวันนี้นะทุกคน <laughs> ลิ้นพันสำหรับในวันนี้นะทุกคนก็จะเป็นอ่า Barroth นั่นเองนะทุกคน สำหรับที่เราจะไปเล่นก็เช่นเคยทุกคนเป็น Quest Investigation นั่นเองนะครับผม Barroth ที่เราจะไปสู้ในวันนี้โอ้โหทุกคนอยากจะบอกว่าลิ้นพันรัวๆเลยนะทุกคนก็คือเป็นตัวนี้นะครับล่า Barroth เลยนะ สำหรับอันนี้ก็สิบห้านาทีนะทุกคนรางวัลก็ใช้ได้อยู่นะครับไปแต่เราไปเล่นกันเลยนะครับสำหรับอาวุธที่จะไปสู้กับ Barroth ในครั้งนี้เนาะก็ จะเป็นอาวุธพิษนั่นเองนะเพราะว่า Barroth มันแพ้พิษนั่นเองนะผม เรียบร้อยทุกคนรับ quest แล้วเช่นเคยทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ไปกันแค่สองคนเหมือนเดิมนะครับผมก็จะมีผมแล้วก็คุณล็อกเช่นเคยนะครับผม โอเคทุกคนทางนั้นเดี๋ยวเราไปเจอใน Wild Spy West กันเลยแล้วกันนะครับผมทางงานก็ตัดไปเลย มาแล้วทุกคน ไปเก็บของกันเลย quest นี้เป็น quest ล่านะทุกคนก็คือจัดการได้เลย ไม่มีจงไม่มีจับอะไรทั้งนั้นนะครับ ไป Barroth อยู่ไหนวะเนี่ย เราจะตามแมลงไปก่อนแล้วกันนะครับ โอเคทุกคนตอนนี้รู้สึกว่าเหมือนจะเจอแล้วนะครับตอนนี้ขอเก็บ ร่องรอยมานิดนึงนะ เฮ้ยเก็บได้อีก เฮ้ยเก็บได้สองครั้งเลยอะ นี่เลยเก็บร่องรอยเฮ้ยอย่าควิด โอ้ยตัวนี้ไอตัวนี้มันชอบควิดนะทุกคน แต่ตอนนี้เราเจอละ ตอนนี้คุณล็อกนำหน้าไปแล้วนะครับ เจอตัวละเจอตัวละ แผนที่เดี๋ยวขอปักหมุดไว้นิดนึงนะครับ ชึบอ่า อุ้ย นี่มันคุรุยาคุ อยู่ไหนวะ ข้างหน้าละ นี่นี่นี่จะละจะละตรงนี้งี้งี้ อืมก่อนที่จะไปตีขุดแร่ก่อน ไม่ได้เลยเห็นแร่แล้วมันอยากจะคูส เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนี่ขน เก็บมา ไป พร้อมละ ยิงหัวก่อนเลยอืมลองลอง มา โอ้โห ที่เก่าที่เดิม ฟันแล้วครับ อืม คือตัวมันหุ้มไปด้วยโคลนนะทุกคนฟันไม่เข้าเลยนะครับ จะเป็นไหนวะ อ่ะพี่ฝากหัวด้วยเดี๋ยวหางเดี๋ยวพี่จัดการเอง อืมฟันหางก่อนเลย โอ้ย โอ้โหโดนน้ำเต็มๆโอ้โหหลังแทบหัก อืมต้องเอาโคนมันออกตัวก่อนนะครับ แน่นเหลือเกินข้ามฝั่งแน่น แล้วไปโดนไอ้นี่มาด้วยไงสถานะเปียกด้วยไง อ่ะขี่หลังได้นะ ตอนนี้พี่ขี่หลังมันอยู่ ชึบ โอเคหมดไป โอ้ สมิน่าหมดก่อนหล่นละ อุ้ยไม่โดน มา โอ้ปึ๊บ ปึ๊บ หางอย่างเดียว หางอย่างเดียว แค่มันหนีละ ฝน ฝนดาบแป๊บ พองแมลงคือแบบหายคมเร็วมากอะ หนีไปไหนวะนะ ไปโน่นแล้วทุกคน เราต้องรีบไปนิดหนึ่งนะเพราะว่า สิบห้านาทีนะครับ <laughs> นี่คือรีบนะทุกคนหาแร่ เฮ้ยได้ของดี หาแร่หาแร่ได้ความรวดเร็ว ไป ชุบ โอ้ยตรงนี้มีเนินสไลด์เยอะนะครับเล่นค้อนสบายเลยตรงนี้ อยู่นั่นไง เฮ้ยเหลือสิบนาที รีบหน่อย ไม่ได้การละ จะทันเปล่าเนี่ย เออมาดิ ไม่โดนเลยเลยวะ วันนี้เล่นห่วยมากเลยอะ วันนี้เล่นพองแมลงห่วยมาก เฮ้ยต้องยิงหัว เก็บหัวมาก่อน โอ้ไม่โดน อืม เออ มา เฮ้ยสวยจัด เดี๋ยวพี่แป๊บนึงพี่ยิงหัวมากันปึ๊บ ขอสเต็กที่หัวหน่อย ได้ยังได้แล้วสวย ฟอนเล็บเลยฟอนเล็บเลย อืม โอ้โหโดนได้ไงวะ เหนื่อยแล้วมันเหนื่อยละ มันเหนื่อยแล้ว มันเหนื่อยแล้ว อุ้ย ได้เลย ไปห่างแล้วจ้าปรืด อุ้ย ตกอีก โอเคมันจะตายละ เฮ้ยสวยจัด เจอแฟดบักเข้าไป ไม่ต้องหนี อืมให้มันจบตรงนี้ อือ พุ่งไป หางขาดยากมากอ่ะ เอ้ยจบ แหม่เกือบไม่ทัน เหลืออีกกี่นาทีวะเนี่ยทุกคน เหลือประมาณเจ็ดนาทีนะครับ ก็คือเวลาหมดนะ ถือว่า ค่าประมาณ ประมาณสักเจ็ดแปดนาทีนะตัวนี้ กับของที่มีในตอนนี้เนาะ ก็ถือว่า ของก็สู้ได้แล้วล่ะมันก็เลยจบเร็วนิดนึงนะครับ ดีละ เพราะว่า quest นี้สิบห้านาทีนะ ในแถวนี้มีอะไรเก็บอีกปะ เฮ้ย Thunder Thunder Bark Thunder Bark นี่ก็ดีนะไว้ทำกับดักได้ ก็ ไหนคุณล็อกบอกว่ามีท่า pose เท่ๆตรงนี้ ไหนเอ่ยอ๋อโพสท่า ทันไหมเนี่ย นี่เลย ท่าสุดน่ารัก <laughs> โอเคจบแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเราได้ของอะไรบ้างนะครับ ได้ของเป็น อ๋อก็ได้เป็นของปกตินะ แล้วก็หุยได้หางสองอันเลยอ่ะของทอง นี่ได้หางสองอันเลยความแรงก็อยู่ที่ระดับสี่นะครับ ประมาณนี้ทุกคนสำหรับ Barroth นะครับผม โอ้ยตัวใหญ่อยู่นะเมื่อกี้เท่าที่ดู แต่ก็เป็นใหญ่แบบ เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นมงกุฎเงินใช่ไหมมันถ้าเกิดว่ามงกุฎทองมันจะแบบใหญ่มากอะไรอย่างนี้นะครับโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีมานี้ทุกคน ยังไงก็ฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับจะไปล่าตัวอะไรก็ ไว้รอดูกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวก่อนครับผมสวัสดีครับ